บทที่ 26 การต่อสู้เซี่ยเซี่ยกับถังอูหลิน น้ำเสียงอันเย็นชาและทรงพลังของวู่ฉางคงทำให้ทั้งชั้นเงียบลงด้วยความกลัว ดำเนินการ ฉันคือโจจางซีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของฉันคือลิงไททันพลังวิญญาณอยู่ที่ระดับ 11 เป้าหมายของฉันคือการเป็นปรมาจารย์จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของระบบความแข็งแกร่ง เซี่ยเซี่ยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้คือดาบมังกรแสง พลังวิญญาณอยู่ที่ระดับ 18 ผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ระบบความคล่องตัว เมื่อคำว่าระดับ 18 หลุดออกมาทั้งชั้นเรียนก็ตกตะลึงทันทีเด็กอายุ 9 ขวบที่มีพลังวิญญาณระดับ 18 นี่อัจฉริยะจริงๆ นอกจากนี้เขายังเป็นผู้เชี่ยวชาญวิญญาณแห่งการต่อสู้ด้วยหลังจากเพิ่มระดับพลังวิญญาณอีก2ระดับ เขาก็จะกลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณ ใครก็ตามที่สามารถเป็นปรมาจารย์วิญญาณได้ก่อนอายุ 12 ปีก็มีคุณสมบัติที่จะเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะ ในท้ายที่สุดจุดเด่นของชั้นเรียนคือระดับพลังวิญญาณของเซี่ยเซี่ย ในความเป็นจริงระดับพลังวิญญาณระดับ 12 ของหยุนเซียวถือว่าค่อนข้างสูง เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่เข้าชั้นเรียนด้วยระดับพลังวิญญาณระดับ 11 สำหรับวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขา มีสิ่งแปลกประหลาดที่น่าอัศจรรย์มากมายแต่ไม่มีสิ่งใดที่ทรงพลังเป็นพิเศษ แน่นอนว่าหญ้าเงินครามของถังอูหลินยังคงเป็นหญ้าที่แย่ที่สุดในบรรดาหญ้าทั้งหมด ข้อเท็จจริงนี้แทบจะชัดเจนอยู่แล้ว ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปชั้นเรียนจะเริ่มอย่างเป็นทางการสไตล์การสอนของฉันค่อนข้างแตกต่างจากครูคนอื่น ดังนั้นหากคุณกลัวความเจ็บปวดความเหนื่อยล้าหรือความเจ็บปวดให้รีบเปลี่ยนโรงเรียนหรือคิดหาวิธีเปลี่ยนชั้นเรียน ส่วนคนที่ยังอยู่ควรเตรียมใจให้ดีนั่นคือทั้งหมดแล้วเลิกเรียนได้แล้ว หลังจากร่างสูงใหญ่ของวู่ฉางคงก้าวออกจากห้องเรียนด้วยขาเรียวยาวห้องเรียนก็เต็มไปด้วยเสียงพูดคุย ทุกคนเกือบทั้งหมดกำลังพูดคุยเกี่ยวกับครูผู้เย็นชาแต่หล่อเหลาคนนี้ ไปกันเถอะคุณยังต้องรักษาสัญญาของคุณไว้เซี่ยเซี่ยมองไปทางถังอูหลินขณะที่เขาพูด แม้ว่ายังเช้าอยู่แต่ชั้นเรียนของพวกเขาก็จบลงแล้วชั้นเรียนจะไม่เริ่มอย่างเป็นทางการสำหรับพวกเขาจนกว่าจะถึงวันรุ่งขึ้น ตกลงถังอูหลินยืนขึ้นและนำทางออกไป ทันทีที่ถังอูหลินเดินผ่านประตู เขาก็พบว่าทั้งชั้นเต็มไปด้วยรุ่นพี่ที่ส่งเสียงดัง พวกเขาทำอะไรกันอยู่ ฮะถังอูหลินทันใดนั้นก็มีเสียงคุ้นเคยเรียกออกมา ถังอูหลินหันไปทางเสียงแต่เจ้าของที่สง่างามของเสียงนั้นมาถึงตรงหน้าเขาแล้ว พี่สาวคนโตจากโรงเรียนระดับสูงที่ต้อนรับเขาเมื่อวานนี้หลิวหยูซิน พี่สาวถังอูหลินเผยรอยยิ้มเขาประทับใจเธอมาก อูหลินคุณอยู่ชั้น5เหรอ ถังอูหลินพยักหน้าจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันคือย่าเงินคราม มันเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่เป็นขยะโดยธรรมชาติแล้วฉันสามารถเข้าได้แค่ระดับ5เท่านั้น หลิวหยูซินรีบพูดเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นฉันหมายถึงว่าอาจารย์วู่ฉางคงเป็นอาจารย์ประจำชั้นของคุณใช่ไหม ถังอูหลินตอบว่าถูกต้อง ดวงตาอันงดงามของหลิวหยูซินสว่างขึ้นทันทีอูหลินพี่สาวมีเรื่องที่ต้องรบกวนคุณ ถังอูหลินตกตะลึงแต่ยังคงพูดตกลง หลิวหยูซินวางสิ่งของไว้ในมือแล้วพูดเบาๆว่าคราวหน้าเมื่อคุณมีเรียน ช่วยถ่ายรูปเจ้าชายผู้เย่อหยิ่งเย็นชาให้ฉันสัก 2-3 รูปสินั่นอาจารย์ของคุณนะวู่ฉางคง เจ้าชายผู้เย่อหยิ่งเย็นชาถังอูหลินถามเธอด้วยความงุนงง ใบหน้าสวยของหลิวหยูซินแดงก่ำ พวกคุณคงไม่รู้หรอกว่าวู่ฉางคงเป็นนักฆ่าสาวอันดับหนึ่งในสถาบันของเรา ด้วยความเย็นชาของเขาไม่ว่าจะเป็นครูสาวหรือลูกศิษย์สาวเราก็ต่างมองว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเคยเป็นครูที่สถาบันระดับสูงมาก่อนแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขาจึงถูกส่งไปที่สถาบันระดับกลาง ยิ่งไปกว่านั้นเขายังได้รับมอบหมายให้ไปเรียนในชั้นเรียนของคุณอีกด้วย พวกเราทุกคนรู้สึกว่านี่เป็นความอยุติธรรมต่อเขาอย่างไรก็ตามสถาบันได้ตัดสินใจเรื่องนี้แล้ว ดังนั้นจึงไม่มีอะไรจะทำได้แม้ว่าพวกเราทุกคนจะคิดถึงเขาก็ตามช่วยถ่ายรูปเขาหน่อย แล้วพี่สาวคนนี้จะไม่ปฏิบัติกับคุณอย่างไม่ยุติธรรมแน่นอน ถังอูหลินยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นอย่างโง่เขลาเขาไม่คาดคิดว่าหลิวหยูซินจะขอให้เขาทำเรื่องแบบนี้พี่สาวนี่ไม่ดีเหรอ หลิวหยูซินหัวเราะคิกคักอย่ากังวลไปเลยไม่เป็นไรหรอก ถ้าพี่สาวคนโตแอบบอกข้อมูลเกี่ยวกับอาจารย์วู่ให้คุณฟังมันคงมีประโยชน์แน่นอน เซี่ยเซี่ยอยู่ด้านหลังถังอูลินและรู้สึกใจร้อนเล็กน้อยเมื่อเห็นถังอูหลินคุยกับหลิวหยูซิน อย่างไรก็ตามเมื่อเขาได้ยินสิ่งที่เธอพูดความปรารถนาที่จะลากถังอูหลินออกไปก็หายไป หลังจากได้ยินสถานการณ์เหล่านี้เขาก็เข้าใจดอกไม้แปลกตาที่เป็นครูประจำชั้นของพวกเขาเป็นอย่างดี หลิวหยูซินกล่าวว่าอาจารย์วูเป็นอาจารย์ที่น่าเกรงขามที่สุดของสถาบันของเรา ไม่เพียงแต่เขาหล่อและมีรูปร่างที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่เขายังมีความรู้และความสามารถรอบด้านอีกด้วย เขายังเป็นอาจารย์ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยเขาฝึกฝนจนมีระดับสูงมากบางคนบอกว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งของสถาบันของเรา ฉันคิดว่าครั้งหนึ่งฉันเคยเห็นเขาถือแหวนวิญญาณอย่างน้อย6 วง นั่นหมายความว่าอย่างน้อยเขาก็เป็นจักรพรรดิวิน จักรพรรดิวินนี่มันไกลเกินไปสำหรับถังอูหลินที่จะจินตนาการด้วยระดับวิญญาณปัจจุบันของเขา มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะฝึกฝนได้ถึง6แหวนวิญญาณ เพราะเขาไม่มีความสามารถในการซื้อวิญญาณอันทรงพลัง จำนวนวิญญาณที่มนุษย์สามารถดูดซับได้นั้นถูกจำกัดตามพลังวิญญาณที่สามารถรับได้ วิญญาณขาวสามารถมอบแหวนวิญญาณได้เพียงวงเดียว และในปัจจุบันคนทั่วไปสามารถดูดซับวิญญาณได้เพียง3ดวงเท่านั้น หากพวกเขาดูดซับวิญญาณขาวได้3ดวง แหวน3วงก็จะเป็นขีดจำกัดของพวกเขา วิญญาณสีเหลืองสามารถผลิตทักษะวิญญาณได้มากที่สุด2ทักษะซึ่งก็คือแหวนวิญญาณ2วง นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมวิญญาณ100 ปีจึงมีค่ามากกว่ามากสำหรับวิญญาณพันปีสีม่วงระดับสูงกว่า และวิญญาณหมื่นปีสีดำระดับสูงกว่านั้นถังอูหลินไม่กล้าแม้แต่จะจินตนาการว่าจะได้รับหนึ่งในนั้น ครูวู่ฉางคงมีแหวนอยู่6วงเขาเป็นคนที่มีพลังมากจริงๆเมืองตงไห่มีจักรพรรดิวิญญาณเพียง6วงเท่านั้นแต่ที่มากกว่านั้นเขายังเด็กมาก เอาล่ะฉันจะไปก่อนนะอย่าลืมถ่ายรูปให้ฉันสัก 2-3 รูปด้วยสิ่งของที่เธอใส่ไว้ในมือของถังอูหลินนั้นจริงๆแล้วคือกล้องวิญญาณ พี่สาวถังอูหลินตะโกนเรียกแต่หลิวหยูซินก็วิ่งหนีไปแล้วเธอวิ่งเร็วมากและกำลังไล่ตามอาจารย์วู่ฉางคงอยู่ คุณควรจะมอบกล้องนั้นให้คนอื่นเก็บรักษาไว้ก่อนเพราะคุณคงไม่อยากให้มันพังหรอกเซี่ยเซี่ยพูดอย่างเย็นชา ไม่เป็นไรไปกันเถอะถังอูหลินพูดขณะที่เขาหันไปมองเซี่ยเซี่ย หลังจากออกจากโรงเรียนถังอูหลินถามเซี่ยเซี่ยว่าเราจะไปไหนกัน เซี่ยเซี่ยตอบว่าเราจะไปที่สวนสาธารณะตงไห่ที่นั่นไม่มีคนมากนัก คุณสบายใจได้ ฉันจะหาคนรักษาอาการบาดเจ็บให้คุณเอง ถังอูหลินกล่าวเพียงว่าข้อเท็จจริงจะพิสูจน์ตัวเอง สวนสาธารณะอยู่ไม่ไกลจากวิทยาลัยตงไห่คุณสามารถเดินไปที่สวนสาธารณะได้ภายใน10 นาที โดยเดินตามเส้นทางข้างทางออกของโรงเรียนสวนสาธารณะเปิดให้ประชาชนเข้าชมได้ฟรี เนื่องจากยังเช้าอยู่สวนสาธารณะจึงเต็มไปด้วยผู้คนที่มาออกกำลังกายในตอนเช้า เมื่อเดินเข้าไปในสวนสาธารณะประสาทสัมผัสของพวกเขาจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมจากธรรมชาติที่โชยมาอย่างโชยมา ซึ่งเป็นกลิ่นที่ผสมผสานระหว่างกลิ่นหอมสดชื่นของพืชและกลิ่นดอกไม้หอมๆที่ทำให้จิตใจสดชื่น ถังอูหลินรู้สึกผ่อนคลายลงทีละน้อยหญ้าเงินครามของเขาเป็นพืชที่มีจิตวิญญาณนักสู้ และขณะนี้เขาถูกล้อมรอบไปด้วยทุ่งหญ้าเงินครามนี่คือสภาพแวดล้อมที่เขาชื่นชอบที่สุด เขาคิดอยู่บ้างว่าถ้าเขาทำสมาธิที่นี่ผลลัพธ์จะดีกว่ามากหากเขากลับไปทำสมาธิที่หอพัก เขาเคยพิสูจน์ประเด็นนี้แล้วเมื่อเขากลับบ้านที่เมืองอะไหล่แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบสวนเล็กๆที่บ้านกับสวนสาธารณะแห่งนี้ที่มีขอบเขตกว้างไกล ความแตกต่างในขนาดไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ เซี่ยเซี่ยไม่แปลกใจเลยที่เขาไม่ใช่คนแรกที่มาถึงเขาเดินอย่างสบายๆและคุ้นเคยกับส่วนที่ลึกที่สุดของสวนสาธารณะเป็นอย่างดี เมื่อเดินตามทางเดินกรวดเข้าไปในสวนสาธารณะจะสังเกตเห็นความแตกต่างของขนาดของต้นไม้ ยิ่งเข้าไปในสวนสาธารณะลึกเท่าไรต้นไม้ก็จะใหญ่ขึ้นเท่านั้นสวนสาธารณะตงไห่ประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าพันปี นานก่อนที่วิทยาลัยตงไห่จะก่อตั้งขึ้นเสียอีก ด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานสวนสาธารณะแห่งนี้จึงมีต้นไม้หายากหลายสายพันธุ์ ขณะที่เขาก้าวเข้าไปในอุทยานลึกขึ้นถังอูหลินก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆความรู้สึกที่ได้กลับคืนสู่ธรรมชาติทำให้จิตวิญญาณนักสู้ในตัวเขากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง สถานที่ที่ดีมากฉันจะกลับมาอีกครั้งถังอูหลินคิด เมื่อพวกเขามาถึงส่วนที่ลึกที่สุดของสวนสาธารณะซึ่งพวกเขาซ่อนตัวจากคนอื่นๆได้อย่างดี เซี่ยเซี่ยก็หยุดอยู่ตรงกลางพื้นที่โล่งแห่งหนึ่ง นี่ไงเขาหันหน้าไปหาถังอูหลิน ถังอูหลินหยุดในเวลาเดียวกันและมองกลับไปที่เซี่ยเซี่ยด้วยความระมัดระวัง ข้าจะยุติธรรมกับเจ้า เนื่องจากข้าเป็นปรมาจารย์จิตวิญญาณการต่อสู้ของระบบความคล่องแคล่ว ข้าจะถอยหลัง50 เมตรเมื่อข้าสั่งให้เริ่มเจ้าสามารถเคลื่อนที่ได้ ขณะที่เขากำลังพูด เซี่ยเซี่ยก็เริ่มถอยหลังเขาปฏิเสธที่จะใช้ประโยชน์จากถังอูหลินโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความภาคภูมิใจของเขาถูกยกสูงเช่นนี้ ถังอูหลินไม่ได้ส่งเสียงใดๆออกมาแต่กลับเต็มไปด้วยภาพการแข่งขันครั้งก่อน สีเหลืองของจิตวิญญาณการต่อสู้ของเซี่ยเซี่ยเมื่อเขาปลดปล่อยมันออกมาในระหว่างการแข่งขันเมื่อวันก่อน นั้นยังคงชัดเจนในใจของเขาแม้ว่าเขาจะยังไม่สามารถเข้าใจจิตวิญญาณของเซี่ยเซี่ยได้ แต่ก็ชัดเจนสำหรับเขาว่าสีนั้นหมายความว่าเซี่ยเซี่ยมีจิตวิญญาณแห่งจิตวิญญาณอายุ100 ปี วิญญาณอายุ100 ปีจะต้องมีทักษะวิญญาณอายุ100 ปีอยู่แล้วถังอูหลินไม่แน่ใจเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของพลังนั้น คุณเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยังเสียงของเซี่ยเซี่ยดังมาถึงเขาจากที่ไกล ถังอูหลินสูดหายใจเข้าลึกๆและเพ่งมองเริ่มกันเลย เซี่ยเซี่ยตอบกลับอย่างเย็นชาข้าจะแสดงให้คุณเห็นถึงความแตกต่างระหว่างทักษะของเรา ข้าจะทำให้คุณชดใช้ความอับอายที่คุณทำกับข้าเริ่มเลย ทันทีที่เขาพูดจบ เขาก็บินไปทางถังอูหลินราวกับลูกศรที่ถูกปล่อยออกไป ขณะที่เซี่ยเซี่ยเตรียมตัววิ่งเขาก็ได้วางตำแหน่งตัวเองให้ต่ำลงทำให้คนอื่นๆเห็นภาพของเขาที่กำลังกอดพื้นอยู่ วงแหวนแสงสีเหลืองปรากฏขึ้นใต้เท้าของเขาเช่นเดียวกับเมื่อวันก่อน ถังอูหลินสังเกตเห็นว่าขณะที่เขาปล่อยวิญญาณ100 ปีนี้ใบมีดยาว35 เซนติเมตร ที่ดูเหมือนทำด้วยคริสตัลสีเหลืองก็ปรากฏขึ้นในมือขวาของเขาขณะที่เซี่ยเซี่ยเร่งความเร็ว มีดสั้นที่ตามมาก็ส่งเสียงคำรามอันแผ่วเบาเหมือนมังกร ถังอูหลินยังปล่อยหญ้าเงินครามออกมาภายในเวลาอันสั้น งูหญ้าสีทองเรืองแสงตัวเล็กๆปรากฏขึ้นบนแขนของเขา และหมุนรอบข้อมือของเขาหญ้าเงินครามที่ดูเหมือนเถาวัลย์ออกไป แม้ว่าถังอูหลินจะมีประสบการณ์จริงเพียงเล็กน้อยหรือแทบไม่มีเลย แต่หญ้าบลูซิลเวอร์กลับเจริญเติบโตได้ดีด้วยความสามารถในการปกคลุมพื้นที่ได้กว้างขวาง เมื่อใบหญ้าเล็กๆเหล่านี้ขยายตัว พื้นที่ผิวของหญ้าก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและห่อหุ้มเซี่ยได้อย่างง่ายดาย ยังใช้กลวิธีเดิมอยู่หรือร่องรอยแห่งความดูถูกปรากฏบนใบหน้าของเซี่ยเซี่ยเขาเพิ่มความเร็วอย่างรวดเร็ว เซี่ยเซี่ยที่ก่อนหน้านี้กำลังพุ่งตรงเข้าหาเขาได้เปลี่ยนร่างเป็นภาพลวงตา ทันใดนั้นถังอูหลินก็สูญเสียการมองเห็นเซี่ยเซี่ยและความสามารถในการระบุตำแหน่งที่แน่นอนของเขา เนื่องจากภาพเบลอที่ทำให้เวียนหัวอยู่ตรงหน้าเขา เซี่ยเซี่ยเคลื่อนตัวผ่านช่องว่างของการทอหญ้าเงินครามของถังอูหลินโดยไม่เป็นอันตรายใดๆและทำให้ระยะห่างระหว่างเขากับถังอูหลินสั้นลง นี่มันแย่มาก หากไม่สามารถดักจับคู่ต่อสู้ของฉันได้หญ้าเงินครามสายพันธุ์นี้ก็ไม่มีประโยชน์ในการต่อสู้อีกต่อไป ถังอูหลินคิดเช่นนี้ขณะที่เขาดึงเถาวัลย์หญ้ากลับและชี้ไปที่ตัวเองยิ่งเถาวัลย์เหล่านี้หนาแน่นมากเท่าไหร่ พวกมันก็จะมีความสามารถในการป้องกันที่สูงขึ้นเท่านั้นเป็นความคิดที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขาทำสมาธิเมื่อคืนก่อน ในขณะนี้เซี่ยเซี่ยอยู่ห่างจากถังอูหลินประมาณ10 เมตรแล้ว ความเร็วของเซี่ยเซี่ยไม่เปลี่ยนแปลงในทางกลับกัน แขนของเขากลับเคลื่อนไหวเร็วขึ้น มีดมังกรแสงในมือของเขาได้แปลงร่างเป็นลูกไฟที่ระเบิดออกมาซึ่งปลดปล่อยแสงสีทองอันไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเล็งไปที่หญ้าเงินครามที่อยู่ใต้เขาอย่างแม่นยำ ตอนนั้นเองที่ถังอูหลินตระหนักถึงความแตกต่างอย่างมหาศาลระหว่างเซี่ยเซี่ยและตัวเขาเอง ดาบทุกเล่มของหญ้าเงินครามของเขาถูกฟันจนแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยแสงที่สาดมาจากดาบมังกรแสงของเซี่ยเซี่ย แม้ว่าดาบจะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์แต่ก็สามารถเหวี่ยงออกไปได้อย่างง่ายดาย เมื่อดาบคมกริบของดาบมังกรสงฟันย่าเรินข้างของเขาถังอูหลินรู้สึกว่าพลังวิญญาณภายในตัวเขาลดลงอย่างรวดเร็ว ในเวลาเพียงลมหายใจเดียวพลังวิญญาณของถังอูหลินก็ลดลงมากกว่า 10% หากเซี่ยเซี่ยค้นพบลักษณะเฉพาะของพลังวิญญาณของถังอูหลินเขาคงไม่จำเป็นต้องใช้การโจมตีอย่างรุนแรงเช่นนี้กับถังอูหลิน เทคนิคนี้จะสามารถระบายพลังวิญญาณของถังอูหลินทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย เมื่อโลกของหญ้าเงินครามแยกออก ถังอูหลินก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของเซี่ยเซี่ยได้อีกต่อไปเซี่ยเซี่ยอยู่ตรงหน้าเขาแล้วในขณะนั้น เนื่องจากหญ้าเงินครามไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ถังอูหลินจึงยิงหมัดทั้งสองไปข้างหน้าระเบิดใส่เซี่ยเซี่ย ในเวลาเดียวกันเขาก็ควบคุมและดึงหญ้าเงินครามทั้งหมดของเขาออกมา เขาหวังว่าด้วยการทำเช่นนี้เขาจะสามารถใช้มันได้สำเร็จในขณะที่เขาพยายามป้องกันการโจมตีของคู่ต่อสู้ นี่เป็นโอกาสเดียวของเขาที่จะชนะการแข่งขัน จากมุมมองทั่วไปหญ้าเงินครามที่อยู่ในระบบควบคุม น่าจะทำให้การเอาชนะวิญญาณนักรบที่อยู่ในหมวดระบบความคล่องแคล่วเป็นเรื่องง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามความแตกต่างระหว่างทั้งสองนั้นมากเกินไปในแง่ของทักษะหรือประสบการณ์ของพวกเขา เซี่ยเซี่ยเอียงตัวเพียงเล็กน้อยเพื่อหลีกเลี่ยงหมัดที่กำแน่นของถังอูหลินซึ่งส่งเสียงระเบิดเบาๆด้วยการหมุนตัวที่เฉียบคมราวกับแสงวาบเขามาอยู่เคียงข้างถังอูหลินแล้วในขณะนี้ถังอูหลินถูกจับได้โดยไม่มีทางสู้ หากที่นี่คือสนามรบและเซี่ยเซี่ยมีความตั้งใจที่จะฆ่าเขาก็สามารถวางดาบของเขาบนคอของถังอูหลินได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามเซี่ยเซี่ยหยุดชะงักกระทันหันเขาคิดแค่ว่าจะเอาชนะถังอูหลินเท่านั้นและไม่มีความตั้งใจอื่นใด เขาเปลี่ยนทิศทางของมีดสั้นของเขาขยับใบมีดที่ด้ามจับและล็อกเป้าหมายของเขาไว้ แก้มของถังอูหลินฉันจะตอบแทนคุณสำหรับอาการบวมที่คุณทำกับใบหน้าของฉัน ในขณะที่เซี่ยเซี่ยกำลังตัดสินใจหลายๆอย่างในหัวของเขาในเสี้ยววินาทีนี้ ถังอูหลินกลับกระตุกและเอียงศีรษะลงอย่างกระทันหัน โดยใช้ด้านหลังกะโหลกศีรษะของเขากระแทกกับที่จับของเซี่ยเซี่ยในช่วงเวลาเพียงเสี้ยววินาทีนี้ อย่างไรก็ตามการตอบสนองของเซี่ยเซี่ยนั้นรวดเร็วมาก อะไรทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญระบบความคล่องแคล่วในการต่อสู้ เมื่อถึงระดับความเชี่ยวชาญสูงสุดแล้วผู้เชี่ยวชาญจะสามารถหลีกเลี่ยงการต่อสู้โดยตรงได้นานเท่าที่ต้องการ เมื่อเลือกคู่ต่อสู้ในที่สุดพวกเขาก็จะไม่มีทางป้องกันตัวเองได้ แม้ว่าเซี่ยเซี่ยจะภูมิใจแต่การวิเคราะห์ของเขาเกี่ยวกับถังอูหลินไม่ได้รับอิทธิพลจากความภาคภูมิใจนั้นและแม่นยำ เขาตระหนักดีว่าความแข็งแกร่งของถังอูหลินไม่ใช่สิ่งที่เขาจะต้านทานได้ เขาบิดข้อมืออันว่องไวของเขาในเสี้ยววินาทีและจมมีดมังกรแสงเข้าไปในสะบักของถังอูหลิน